อะไรจะไปไหน พ่อ เสียงยังพ่อ เพิ่น ไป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  เฮ้ย เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น <laughs> ซื้อนมมาฝากผมนำแน่ นี่เฮ้ย สวัสดีครับ หางดี Family นะครับผมสวัสดีครับ ลูกชาย ลูกชายอยู่ไหนครับนี่ พ่อครับพ่ออ้วนไหมล่ะครับ ปล่อยหลาเลยครับผมปล่อยหลาเลย เนี่ยดูดูท่าทางหมดเลยเนี่ย ไปกินนมก่อน ไปเลยเดี๋ยวพ่อปล่อยให้ไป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 กินนมลูกไป ไปลูกไปกินนมก่อนเร็ว บอครับหลานจะยุพี่ละ ว่าปล่อยหลานเนาะ จะปล่อยก็ได้ไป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  ไปไปไป ใจเย็นๆครับใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะลูกพี่นะ บ่มีดอกถุงเมื่อวานจะเอาเมื่อวานหมด ข่อยว่าเมื่อวานหมด อุ้ยดึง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 ได้ไหม อ่ะดึงออก คือแน่นแต่พ่อโอเคอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว อิจฉาล่ะครับมื้อนี้ นี่ละกำลังในย่างเรียนละครับนี่ เพิ่นเฮ้ยคักกัน ได้กินน้ำยังนี่ มีเย็นมีเย็นแป๊บนึงครับมีเย็น เอาถังน้ำให้ลูกช้างกินหน่อยเร็ว เฮ้ยเพิ่นมึงเพิ่นมึงเพิ่น อะไรที่เห็นเมโม่แป๊บเมโม่ไปใช้เพราะว่า เมโม่ไปใช้ครับ เฮ้ยมึงเพิ่น มากินน้ำลูกเร็วมากินน้ำเร็ว มิ่งมา มากินน้ำแล้วครับเร็วมามามา เร็ว มิ่งมากินน้ำเร็ว มิ่ง มา มาลูกมา เปิดเร็ว น้ำไหลละครับผมลากินน้ำก่อนพ่อ ดูมือน้อยๆครับโอ้หยิบได้ไหม หยิบได้ไหม หยิบได้ไหมหยิบไหม หยิบได้ไหม เพื่อน ไม่รู้จะเล่นหรือกินดีเรานี่ฮึ กินเถอะครับ แล้วพ่อคิดว่าลาเล่นมันนี่เฮ้ย คักเลยเพื่อน คักเลย คักคักเฮ้ เฮ้ เฮ้ ไม่เย็น เล่นแล้วครับเล่นแล้วนี่เล่นแล้วนี่จะกินเล่นเรานี่ จะกินเล่นเรานี่ เฮ้ยเฮ้ยมันกินเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรจะขี่ละครับเขาทั้งปากก็จะออกทั้งดางแล้ว เอาไม่เย็นสายหลุดสายหลุด ยังไม่ได้ลดตัวช้างเลย มาพี่หลงมาพี่มาเดี๋ยวพ่อลดให้มาอาบน้ำให้มา สายหลุดบ่ พี่ โอ้ยโดนน้ำ <laughs> ถอยจากเลยอะมาเอาลามาอาบ ลามาอาบครับ มาเอา ผิดเลยไม่อาบแล้ว <laughs> เป็นลูกช้างอะไรที่ ขี้เกียจอาบน้ำแท้ มาดูเล่น อยากเล่นต้มสันทะ โอ้ตั้งแต่เอาทรายมาเทไม่มีน้ำกองเลยโอ้ยชมน้ำนาลูกช้างลีปะ เฮ้ยพออ้วนชมน้ำนาลูกช้างไม่เล่นขี้ตมเลย อะทืออะทือ อะทือเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น ซึมอะไรครับซึมอะไร ดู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 งูเหลือมออกสินะ เหมือนงูเหลือมเจ้านั่นน่ะ หดได้ลูกหดแน่ หดได้ลูกหดแล้วแล้วแล้วเก็บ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  อะไรอยากโชว์นะของแท้นะพ่อของแท้นี่อุ้ยเด้ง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 ด้วย ของแท้นะครับ ของหลาของแท้นะครับนี่ มันของเฮียนะของเฮียของปลอม เฮียไหนเฮียไหน ช่องเฮียละ อย่าไป เฮ้ยพี่บัวสุดยอดเลยนะเว้ยตูดปอดยอดขุนพลนะพี่บัวเนี่ย อะไรพ่อเชื่อดัก ชูลาไม่ได้ ลาใหญ่กว่าอะไรใหญ่กว่าขาลาใหญ่กว่า นะเพิ่นนะเพิ่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย เพิ่นน่ะเพิ่น มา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 นี่แล้วแล้วมากินกล้วยแล้ว กินกล้วยกับพ่อแล้วมามามา เร็ว ไม่ยินดึงสายยางไว้นี่แหละเดี๋ยวปล่อยแม่เข้ามาแล้ว นี่นี่ดูดูเฮ้ย เปิดเฮ้ยน้ำขึ้นอะไรนี่เปิดน้ำให้ลากินบ้างนะ น้ำขึ้นอะไรแม่ยันครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรจะไปให้แม่กิน เปิดน้ำให้ลาเลยลาจะดิ้งช้าไปให้แม่ ลาจะดิ้งช้าไปให้แม่ มาเลยครับมาเลย ขี้เอาแล้ว มันนะเพิ่นโอ้โห ขี้ก้อนมันเป็นลูกเป็นลูกเลยครับโอ้ยก็ยังดีหน่อยมิ่งบอก สนใจเลย เฮ้ยเราจะเรียนตรงนี้แหละครับ มาเลย เฮ้ยเพิ่น อะไรอะไรมิ่งจะไปไหนครับ จะไปไหน จะไปไหน อุ้ย อะไรจะไปไหน พ่อ เสียงยังพ่อ คุณครับ คุณ เพิ่นเพิ่น ไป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  เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นไปละครับ ไปละครับครับ มองนี่ลาเรียนเต้นน้อยๆครับพ่อ นี่แหละครับมองลาเรียนน้อยๆครับ เฮ้ย สนุกสนานดีครับผมเฮ้ย ไปใช้ครับมีครับ มีครับ ชินมมาฝากหลานนะครับ ชินมมาฝากผมน้ำแน่ มีเฮ้ย ชินมมาฝากผมน้ำแน่นะครับเด้อ นั่นนะเพิ่น โอ้ยเสยเลย เสยเลย เสยเสย เสย ไปหาแม่ไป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  เฮ้ย พูดนะใครเรียกพูดนะ พูดนะ เมเจมีขนมมาฝากเร็ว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  เมเจมีขนมมาฝากเร็ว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  เมเจมีขนมมาฝากเร็ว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  อือ อือ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้หางดี Family ด้วยนะครับ ไลฟ์สดเข้ามารับชมเยอะๆนะครับ FC ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณพ่อเสือพ่อสิงห์นะครับ พ่อเรนแม่วอนนะครับบ้านดาวกินเดียนะครับแล้วก็สมบัวบานนะครับ ขอบคุณพี่บัวบานด้วยครับเด้อที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักมิ่งนะครับ ขอบพระคุณครับอุ้ยอุ้ยพ่อป๋าครับในหยังครับให้ลาซอยบ่ ให้ลาซอยบ่ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม